สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
โรงพยาบาล
ยันฮี
ยันฮี บ้านเกิดของเพื่อนขอบคุณมากที่พามาเที่ยว
วันนี้ พี่เก๋ทำอะไร จริงๆวันนี้เราไม่ได้มาทำศัลยกรรม แต่เราจะมาทำ
ดีท็อกค่ะ
ไปลุ้นกันนะฮะงานการ์เด้น
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราสองคนน่ะ เพื่อนน่ะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เพื่อนน่ะพามา เพราะว่าเพื่อนน่ะแบบอยากมาเป็นเพื่อนนู่นนี่นั่นแอลก็กลัวใช่ไหมขอบคุณมากที่พามาเป็นเพื่อนนะคะ
จ้าเพราะว่าเห็นว่าเพื่อนเนี่ยขับถ่ายแบบว่าไม่ค่อย
เยี่ยมมาก
ที่จะเท่าไหร่จริง
ใช่ ตึง
ก็ท้องผูกเนาะแต่ว่าอย่างเราอ่ะ เราขับถ่ายปกติ
เข้า เข้าปกติออกง่ายเข้าง่าย
ใช่ สบายมากแต่เรามีปัญหาเรื่องตรงที่เรากินปิ้งย่างบ่อย
เออ ใช่ เราไปกินกันบ่อยมาก
เราควรทำเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ไปค่ะ เราก็ต้องมาติดต่อบริการลูกค้าก่อนนะครับ นี่ไงศูนย์บริการลูกค้า
อ้าวนี่ไง มีพี่พยาบาลพาขึ้นไปชั้นบนด้วย
เริ่มละ แล้ว ไป ครับ โอ้โหสะอาดสะอ้านมาก ตอนนี้ก็คือรอนะฮะ
รอค่ะ รอ
เราก็ซักประวัติกันเสร็จแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เราก็จะถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับ
เขาถามว่าดื่มแอลกอฮอล์อาทิตย์ละกี่ครั้ง บอกไปกี่ครั้ง
ทุกวัน ก็ไม่กล้าโกหกอะกลัวทำไม่ได้
ค่ะ ก็ซักประวัติเฉ
ก็ต้องพูดความจริงนะครับ
ยๆ จ้า
เอามาลุ้นกันไป
ลุ้นกันไป
เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่ายังไม่เคย จะล้างจากตรง
ถ่ายให้หน่อย
ส่วนก้นนะครับ เข้าไปในลำไส้ใหญ่ตามรูปนี้เลยครับ เป็นยาวสักประมาณเมตรครึ่ง
ครับ แต่ว่าชอบกินปิ้งย่างด้วยอยู่แล้วครับ
ควรล้างเลยครับควรล้าง อันนี้จะชี้ให้เห็นดูว่าภายในลำไส้เนี่ยมันผิวมันไม่เรียบนะมันจะมีร่องรอยย่นๆหยักๆตัวอุจจาระเราก็มีโอกาสที่จะตกค้างได้อยู่แล้วนะสะสมตามร่องตามซอกมุมต่างๆได้
ค่ะ
ครับ
อายุเรามากขึ้นมันก็สะสมหลายปีขึ้น แล้วก็เกิดการหมักหมมเป็นพิษได้
ค่ะ
เป็นพิษเป็น toxin อะไรมากขึ้น มันก็กระจายต่อไปตามกระแสเลือดน้ำเหลืองทำให้เราไม่ค่อยสบายง่ายนะเจ็บป่วยกันง่าย เช่นอ่อนเพลีย
อืม
เป็นหวัดเป็นไข้ปวดเมื่อย เป็นผดผื่นคัน เป็นภูมิแพ้ เป็นไมเกรนอะไรต่างๆนะก็จะมีโรคจุกจิก
ครับ
หายเรื่อยๆ
ทำครั้งหนึ่งนี่ต้องทำประมาณกี่ทีคะ
ส่วนใหญ่ก็3 ครั้งครับถึงจะครึ่งนะครับ
สามครั้งต่อ
ห่างกันสัก 2 สัปดาห์ล้างทีหนึ่ง
2 สัปดาห์ล้างทีหนึ่ง
ครั้งแรกนี่ยังออกไม่100%ทีเดียว
โอเคค่ะ2
อืม
แต่ว่า
สัปดาห์ต่อที
ท่อจะเป็นลักษณะนี้ครับใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับเป็น ท่อเล็กๆนะครับเดี๋ยวพยาบาลจะใส่เข้าไปในก้นประมาณนิ้วหนึ่งครับ
ประมาณแค่นิ้วเดียวใช่ไหมคะหนูกลัวมากเลย
นิ้วเดียวครับ อ่า
<laughs> แค่ไม่มันจะ แค่นิ้วเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่แบบยาวขึ้นมาขนาดนั้นใช่ไหมถ้าเข้าไปทั้งแท่งขนาดนั้นไม่ไหว
ใช่ ให้ใส่เข้ามาใช่ครับ
กันไว้นานแค่ไหนประมาณแล้วแต่เราหรือว่า
เท่าที่ไหว ใช่ส่วนใหญ่จะได้ประมาณ5 ถึง 10 วินาทีประมาณนี้
5 ถึง 10 วิ
ใช่สั้นๆก็
ปล่อยเข้าไป5 ถึง 10 วิก็คือจะปล่อยออกมาแล้ว
จะไม่ไหวกันละส่วนใหญ่
อ๋อ
โอ้
เออก็ลอง
นึกว่าเป็นนาที
ไม่
เดี๋ยวนั่งรอตรงห้องตรงโซฟาได้เลยนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรากำลังจะใส่กลัวกลัวตอนใส่นี่แหละ
เอาจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยอะ
จะใส่แล้วเหรอ
ตั้งเขาขึ้นนิดนึงนะ
เจ็บไหมไม่เจ็บใช่ปะ
แน่จ้า
อ่า
เจ็บก้นอะไรไหม
ไม่เจ็บค่ะแต่รู้สึกดื้อๆเยอะ ได้แล้วเหรอคะพี่
จ้ะเรียบร้อยค่ะเลื่อนเท้าลงได้
เดินเท้าลงได้
เปิดน้ำเข้านะตอนนี้น้ำเข้าไปแล้วให้อั้นน้ำไว้ก่อนทนไว้ก่อน
อาบน้ำไว้ก่อน
กั้นไว้พอมันปวดไม่ไหวเบ่งออกมา
รู้สึกโล่งมาก จริงๆควรมาทำกันนะเอาจริงๆแล้วอะ ไม่ต้องเขินอะไรเลยวิธีสวนก็ สบายๆง่ายๆคือแบบ
ไม่ออกอะ แป๊บนึง ยังแอบยัง
ทุกอย่างสบายมาก
ไปเยอะแล้วเรายังถ่ายไม่ได้
อยู่ อาจจะเป็นเพราะท่านั่ง ขอลองเบ่งก่อนนะ
ทำไมเราต้องนวดท้องเพื่ออะไรนะครับ
กระตุ้นลำไส้ค่ะ แล้วก็คอยประเมิน บริเวณหน้าท้องด้วยว่ามีน้ำคั่งอยู่ในลำไส้เยอะไหม นะคะ ถ้าท้องไม่แน่นก็คือทำต่อได้จะได้ไม่มีคลื่นไส้อาเจียนภายหลัง
อืมแล้วห้ามทานอะไรนะครับ
2-3 วันหลังทำแนะนำให้ทานเป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายนะคะ งดชากาแฟของหมักของดองของทอดงดไปก่อนนะคะ
ครับ
หลังทำ24 ชั่วโมงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งดื่มนมเดี๋ยวจะทำให้ท้องอืดค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อกี้พอถึง10 ลิตรเนี่ย กดออดเนาะเพื่อเรียกพยาบาลเนี่ยมานวดท้องเราเพื่อให้ดูว่าเอ้ยท้องแข็งไหมแล้วก็จะมีอาการอะไรไหมอะไรเงี้ย แล้วก็จะแจ้งว่า3 วันแรก ห้ามกินพวกของหมักของดองต่างๆนานาหรือ3 วันแรกที่เราทำไปเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ถ่ายหรืออะไรเงี้ยก็ อย่ากังวลนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ล้างมันแบบจนหมดจดขนาดนี้ ตอนนี้คือทำจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ชำระเงินแล้วก็ไปดูกันว่าแอลจะเสร็จหรือยัง
ทุกคนคะ ตอนนี้น้ำผ่านไปประมาณ 20 ประมาณ 10 นิดๆนะคะ เรายังเหลืออีกเกินครึ่งทางนะคะ
รู้สึกโล่งๆ สบายๆมาก แล้วก็ ฟินมาก แอลอยู่ห้องนี้
ก็แอลจะมีปัญหาตรงที่ว่า แอลแบบเบ่งไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เบ่งไม่ได้เยอะ แต่ก็พยายามค่ะ พยายามทำให้ได้ ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่แค่แอลเป็นคนที่แบบท้องผูกมาก
<laughs> ยังไม่ออกมาจ้ะ คนรอ นานไหม
นานอยู่
<laughs>
จะไปชำระเงินเจ้าหน้าที่กันค่ะ นะคะชำระเงิน
เป็นไงบ้างครับเพื่อน
โอเคนะ
ทำไมเพื่อนนานมากเลยอ่ะ
นานที่สุดเพราะว่าอึไม่ออก
ไม่ต้องพูดดังก็ได้
ถามพี่เขาดิ
จริงเหรอ
หนูอึไม่ออก
ทำไมของกูแม่งโคตรสบายเลยอ่ะแบบฟินมาก
ของกูอึไม่ออก แต่ว่าพอหลังๆออก แล้วอยากจะบอกให้ทุกคนเห็นพอออกมาแล้วเป็นยังไง ท่อเขาตันไปเลยจ้ะ
ท่อตัน
ท่อเขาตันไปเลยเขาต้องมากดล้างให้เพราะว่าพออึมาแล้วอะอึอันอื่นมันก็ไม่ไหลออกมาแล้วไง
ไอ้เหี้ยมึงเยอะมากคือ
จริงๆใช่รู้สึกดีมากเดี๋ยวจะมาทำอีกตามนัดเลย
อันนี้คือเหมาะกับมึงมากเลยนะเว้ย เออ
ขอบคุณเพื่อนอาร์มที่มาเป็นเพื่อนนะ
บาย แอะง่วง
จะอ้วก
เป็นไร เป็นไรเนี่ย
ฟังพี่แอลเล่าอยากอ้วกเลย